สวัสดีชาวนักช็อปออนไลน์ทุกท่านเลยนะครับผมที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากครับในส่วนของตัวนี้ผมจะมาแนะนำกันในส่วนของมือถือตัว vivo นะครับ วาย สาม หก ห้า จี นะครับ อ่าในส่วนของตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามือถือเครื่องอ่าตัวนี้นะครับผมได้ปิดยอดออเดอร์ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรและที่สำคัญผมก็ได้มีการแนะนำให้อ่าคน ข้างตัวนะได้ซื้อเอามาใช้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นราคาที่ผมคิดว่าสุดคุ้มที่สุดแล้วแหละในในส่วนของสเปคขนาดนี้แล้วก็ราคาประมาณนี้นะครับก็ ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับราคาไม่ถึงหมื่นแล้วชื่อซื้อในช่วงของ flash sale เนี่ยราคามันจะถูกลงไปด้วยนะครับเนาะก็ในคลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวนะครับแล้วก็มาแนะนำสำหรับสมาชิกที่สนใจด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆของตัวมือถือเครื่องนี้ให้สมาชิกได้ทราบกันดังนี้นะครับในส่วนของตัวจอแสดงผล display ของเขาเนี่ยนะครับตัวนี้จะ ให้จอแสดงผลเป็น แอล ซี ดี นะครับ ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสีจอแสดงผลมีรูสำหรับกล้องหน้านะครับกว้างความกว้างของหน้าจอแนวทะแยงมุมอยู่ที่ หกจุดหกสี่ นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด พิกเซลนะครับ อัตราการสัมผัสหน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ วัสดุตัวเครื่อง body เป็นหน้าจอกระจกกรอบพลาสติกนะครับมีสีให้เลือกอยู่สองสีก็คือ อ่าสีดำและสีเขียวนั่นเองนะครับเครือข่าย network ของเขาใช้งานแบบ Nano SIM นะครับรองรับสองซิมการ์ดเทคโนโลยีรับส่งข้อมูลอยู่ที่ สามจี สี่จี และ ห้าจี นะครับตัวนี้ก็รับสูงสุดอยู่ที่ ห้าจี นะครับ ระบบปฏิบัติการของเขานะครับเป็น FunTouch นะครับ โอ เอส สิบสาม based on Android สิบสาม นั่นเอง ซี พี ยู เป็น MediaTek นะครับ Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จี พี ยู ของเขาเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี ทู นะครับ RAM เป็น RAM แปด นะครับ ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก Micro เอส ดี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นั่นเองนะครับ กล้องหลังนะครับเป็นกล้องดิจิตอล ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ depth นะครับอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดแปด ไฟแฟลช แอล อี ดี ขนาดภาพสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน คูณ หกพัน พิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาด เอฟ สองจุดสี่ห้า ในส่วนของการบันทึกวิดีโอเนี่ยการบันทึกวิดีโอกล้องหลังของเขาสามารถบันทึกวิดีโอได้ระดับ Full เอช ดี เลยนะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ในส่วนของอยู่ที่ความละเอียดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าของเขาก็เป็นการบันทึกวิดีโอระดับ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาก็จะมีการตรวจสอบลายนิ้วมือนะครับ มีการจดจำใบหน้าและที่สำคัญก็ หมุนภาพอัตโนมัติ การเชื่อมต่อของเขานะครับก็ การเชื่อมต่อก็จะเป็นในส่วนของการหากับตำแหน่งนะครับ มีระบบ จี พี เอส ให้ Wi-Fi อยู่ที่ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เชื่อมต่อไร้สายระหว่างอุปกรณ์โดยตรง แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่แบตเตอรี่ LiPo ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไฟ ชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ เป็น Fast Charging ซึ่งโดยรวมของเนื้อหาอ่าของตัว vivo นะครับ วาย สามหก ห้า จี ของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสเปคเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในระดับกลางๆนะฮะ แต่ว่าก็ ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ใช้งานได้ดีนะครับ ก็สำหรับมือถือตัวนี้มันราคาไม่ถึงหมื่น และที่สำคัญก็ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดมองภาพรวมนะครับเนี่ยคุณได้สเปคเนี้ย ในราคาที่มันลดราคานะครับ ก็ผมตีกลมๆให้ประมาณ หกพัน เนาะ ถ้าเกิดใครที่มีโค้ดส่วนลดอะไรแล้วเนี่ย มองว่าคุ้มไหม ในราคา หกพัน ถ้าตอนนี้ก็น่าจะคุ้มนะครับ เพราะว่า อาอาจจะได้ในส่วนของตัว ห้าจี มาด้วย แล้วก็ตัวนี้ แรม แปด เนาะ รอมให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกเนาะ ก็จะได้หน่วยความจำที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องระบบประมวลผลของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ปานกลางถึงดีนะฮะ ปานกลางถึงดี แล้วก็แบตเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย ผมมองว่าก็น่าจะอึดนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปใช้งานหักโหมอะไรนะ ก็อยู่ที่ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับสมาชิกทั่วไป ในส่วนของเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เรื่องของการเล่นเกมก็ ถ้าเกมทั่วไปนะครับ frame rate ที่แบบคุณไม่ได้ไปปรับสูงอะไรมากมายขนาดนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครจะซื้อไปเล่นเกมในราคานี้ก็ น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ ในส่วนของไอตัวพวก อาร์ โอ วี อ่าอะไรประมาณนี้ Call of Duty เนี่ยนะฮะ ก็ถ้าเกิดอยู่ใน frame rate กลางๆทั่วไปนะที่แบบ เราไม่ได้ปรับแบบสูงสุดเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะ เล่นได้นะ น่าจะเล่นได้นะฮะ ในส่วนของตัวนี้ก็ส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปก็อาจจะใช้ทำงานซะส่วนใหญ่เนาะครับเนาะ ในส่วนของการเล่นเกมคลายเครียดก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ในราคาประมาณ หกพัน ก็น่าจะ คุ้มอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับตัวนี้อ่าแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาวิดีโอนี้นะฮะที่มาแนะนำกันในส่วนของตัว Vivo วาย สามหก ห้า จี ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงใดที่ผิดพลาดประการใดอะไรเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถติชมกันได้ที่ช่องคอมเมนต์หรือถ้าเกิดข้อมูลของผมมันคลาดเคลื่อนหรือไม่ครบอย่างใดเนี่ยสามารถเม้นบอกกับสมาชิกเพื่อนๆคนอื่นๆที่เข้ามาดูกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลนะครับให้กับสมาชิกทั่วไปนะครับผมเนาะโอเคนะฮะก็มีเนื้อหาอ่าอยู่เพียงเท่านี้นะครับในการมาแนะนำกันในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวในวิดีโอหน้าถ้าเกิดมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจแล้วราคามันกำลัง flash sale เนี่ยผมก็จะหยิบยกมาอ่ารีวิวให้สมาชิกกันนะครับให้ได้เป็นอีกตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ ก็รอติดตามกันในส่วนของคลิปถัดไปนะครับเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้